ชีวิตพอครับจากที่ทำบุญให้คุณแม่แล้วก็คุณทวดแล้วนะครับ ก็น้องลุงพามากินระเบียงเคียงน้ำนะมาโดยป้าหวยคุณพ่อ เคียงน้ำหนึ่งครับ <laughs> กับ สมาชิก ทุกท่านนะ พอสก็ชอบปลานะก็เลยมานั่งข้างใน มีปลาฉลามไหม The Max 2ไม่มีนะ ก็มาดูกันได้นะครับ ข้างนอกก็บรรยากาศดี นะ เดี๋ยวพาไปชมข้างนอก ถ่ายข้างในเดี๋ยวรออาหาร รอสั่งอาหาร ครับบรรยากาศข้างนอกนะฮะ สวยงามมาก ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะ ถ้าติดลิขสิทธิ์เพลงก็อาจจะต้องลบแล้วก็ทำเสียงใหม่นะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงน้ำตก ปลาเยอะแยะเลยนะ ตอนคือ บรรยากาศดีมาก นี่พี่พันธ์นะฮะ พี่เฟกออกมาทำไมก็ไม่รู้ ปลาสวยงามมาก ก็แนะนำนะครับ ตอนคืนนี้บรรยากาศดีนะ พาเด็กๆมานั่งกันได้นะครับ ที่นี่ ครับ โอเคครับ อ่ะ เยี่ยมครับผม ตอนนี้ก็อาหารมาแล้ว เย้ ชอบจริงๆเลย อะไรอะไรนะห่อหมกมะพร้าว <laughs> ต้มทะเลเอามาแล้วครับ ข้าวมาแล้ว ครับก็ เดี๋ยว จากที่ไปถ่ายวิวนะฮะแล้วก็มาทานข้าวกันต่อ โอเค ข้าวมาแล้ว พี่พอสรอข้าวนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร สวัสดีครับ
ให้หนูตักฝั่งนู้นกันเลย
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า